เร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่บุญสวดมนต์มาลงมามากราบมามาลง สวดมนต์แล้ว โอ้ย อากราบเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม อิ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
มิ สวา
วากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อา
ทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอามะพันเต สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลัง
วิโสทะเย
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส สานังพุทโธ
ภะคะวา
ติสวากาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสบุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอา
โย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง
ปุญญา
เขตังโลกัสสติ หาหุงสหสมพินิมิตสาวุทันตังขีเมหารังอุทิตโกรัสเสนามารัง นาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ มาราติเรกมภิยุทิตสาภราติงโครัมปนารวกมากมตาตยากัง
คัน
ติสุตันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราหิริงขจวรังอติมาตาภูตังทาวาคีจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ภูคีตคาตมติหาตสุธารุนันตัง
ตาวันติโยชนะปะทังปุริมาละวันตังอิทิปิสัง
คตมาโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานากาตโมตรังอิวากาปีนิยาจินจายทุตวัจนังทยกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมานังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปชริโตสิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุทธทังวิพุทังมหิติงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาเทติพุทธเกนะสุทาทหาทังธัมมังวิสุทธิชุติเมติภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสัมปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักยานัน
นัน
ทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง
อาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตัง
สุขโน
สุโมโหโตจะสุยิปทัง
พรหมจาริสุปทากินางกายกัมมังวาจากัมมัง
ปะทากินังปะทากินัง
มโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตันเต
อาทากิเนภวันตุสาพมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสาพพุทธา
นุภาเว
นะสัทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสาพมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสาพมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสาพธรรมา
สังฆานุภาเว
นะสัทธาโสทีภวันตุเต อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์
อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร
อหังอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโฆโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานังปริหารา
มิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมามาธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะพุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะพุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆา
นุภาเวนะโอมนะโมชีวโกศิรสาหังการุมิโกสัพพสัตตนังอุสตติปมันตังอภาโสสุริโยจันทังปมารพโจปกาเสสิปันติโตสิเมตโสอโรคาสมณะมุนิ